รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรม นำวิชาการสืบสานงานพระราชดำริ คำขวัญโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จังหวัดสตูล โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จังหวัดสตูล ได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งตรงกับวันครองราชย์ครบ หกสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โรงเรียนตั้งอยู่เลขที่ สองเก้าเก้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเกตรี อำเภอเมือง จังหวัดสตูล โดยมีพื้นที่จำนวน สองร้อยหกสิบ ไร่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ประเภทประจำ มีเขตพื้นที่บริการ ในจังหวัดสตูล และบางจังหวัด เช่น จังหวัดพัทลุง จังหวัดตรัง จังหวัดสงขลา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน แปดร้อยสาม คน จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดการเรียนแบบทวิศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนมีบุคลากรทั้งสิ้น แปดสิบสอง คน โดยมีท่านผู้อำนวยการสุพรรณาแก้วเพิ่มพูน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จังหวัดสตูล นางพัชนีมุดยาฟ้า ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสุบินเลงเจ๊ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จังหวัดสตูล เป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำ สำหรับเด็กด้อยโอกาส สิบ ประเภท ตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด ดังต่อไปนี้ เด็กยากจนมากเป็นพิเศษ เด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด เด็กที่ถูกทอดทิ้ง เด็กที่ถูกทำร้ายอย่างทารุณ เด็กที่ได้รับผลกระทบจากโรคเอดส์หรือโรคติดต่อร้ายแรงที่สังคมรังเกียจ เด็กในชนกลุ่มน้อย เด็กเร่ร่อน เด็กที่ถูกบังคับให้ขายแรงงานหรือแรงงานเด็ก เด็กที่อยู่ในธุรกิจบริการทางเพศหรือโสเภณีเด็ก เด็กในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน การจัดการศึกษาของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จังหวัดสตูล ในด้านทักษะวิชาการ ทักษะการดำรงชีพ และทักษะอาชีพ การศึกษาเพื่อการมีงานทำ ทักษะวิชาการ โดยใช้หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรทวิศึกษา นักเรียนที่ศึกษารูปแบบทวิศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ในสาขาอาหารและโภชนาการคหกรรม สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาเกษตรกรรม ทักษะการดำรงชีวิต ในบ้านพัฒนาอาชีพส่งเสริมความเป็นเลิศทั้งหมด สิบห้า หลัง ในด้านทักษะดำรงชีวิต กิจกรรมส่งเสริมสุขนิสัย กิจกรรมหลักโภชนาการ กิจกรรมหลักไตรรงค์ กิจกรรมส่งเสริมภาวะผู้นำ กิจกรรมอนุรักษ์พลังงาน กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมสมรรถภาพ กิจกรรมพัฒนาสุนทรียภาพ การส่งเสริมอาชีพเพื่อการมีงานทำในสถานศึกษา มี ห้า กลุ่มอาชีพ กลุ่มอาชีพคหกรรม กลุ่มอาชีพเกษตรกรรม กลุ่มอาชีพพาณิชยกรรมและบริการ กลุ่มอาชีพอุตสาหกรรม กลุ่มอาชีพความคิดสร้างสรรค์ รางวัลดีเด่นของสถานศึกษาประเภทนักเรียน นักเรียนรางวัลพระราชทาน โดยกระทรวงศึกษาธิการจำนวน เจ็ด คน เด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการจำนวน สาม คน รางวัลเด็กดีศรีราชประชานุเคราะห์ โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน สิบหก คน ยุวเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศ กรมส่งเสริมการเกษตร จำนวน หนึ่ง คน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง โครงการเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ของกระทรวงสาธารณสุข รางวัลชนะเลิศแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสพท.จำนวน หนึ่งร้อยห้า คน รางวัลดีเด่นของสถานศึกษาประเภทนักเรียน รางวัลเหรียญทองแดงกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดอุดรธานีเกม การแข่งขันชกมวยไทยคู่หนึ่งและสอง True for You มวยมันวันศุกร์ วันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ เวทีมวยรังสิต รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับ เทคนิคการบินโดรนแปรอักษร ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช โดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ จำนวน สอง คน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ การแข่งขันหนูน้อยเจ้าเวหาประลองทักษะการบังคับโดรน ณ โรงเรียน เตชะปัญญานุกูล จังหวัดปัตตานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสพท.จำนวน สอง คน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ทีมชาย การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย โครงการวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด จำนวน สิบห้า คน รางวัลเด่นของสถานศึกษาประเภทบุคคล รางวัลครูดีชายขอบ ตามโครงการยกย่องเชิดชูครูดีของปวงประชา โดยสกสค จำนวนหนึ่งคน รางวัลครูดีสีจชต ของสอบต จำนวนหนึ่งคน รางวัลยอดครูผู้มีอุดมการณ์จากสพท จำนวนหนึ่งคน ผลงานการดำเนินงานได้มุ่งมั่นให้นักเรียนรู้จักกระบวนการการทำงานของกลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จังหวัดสตูล การบริหารจัดการกลุ่ม การทำกิจกรรมของกลุ่ม การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ของกลุ่ม และการมีส่วนร่วมในการพัฒนากลุ่มยุวเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนตลอดไป